จีนมันตั้งย่องใส่มึงงั้นแหละมึงเห็นไหม ผมพอตะแกรงแล้ว
ไปแล้ว
ถ้า24.5นั้นน่าจะใหญ่กว่านี้อีกนะ
เดี๋ยวไอ้ปิ๊กมาดูคลิปเปล่าวะ ปิ๊กอยากดูคลิปป่ะเดี๋ยว
ปิ๊กคนตีนนะไอ้สัส
โอ้โหกลาง
สอง ไป
เอาไงกันนะ
แต่สาวสอง
ต่อสองต่อสองเฮียเลยอิดเล็ด
เอา
เอาเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เอาแล้วไง เอาเฮ้ย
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 ว่ามีมวย
มองกลวยมา
เอาไป
แต่เข้า
นมพร้อมอ่ะ
ฮะ
ได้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 
เอามึงกินไหนเอาอะไรนม
ฮะ บอกนวม
ได้ได้
เอาไว้ให้มันชกกันอ่ะ
ให้กล้วยด้วยนะ
เออให้กล้วยด้วย
ได้ได้
งั้น
ไม่
แต่ผมขยับขาให้ไป
หักเลย
ไม่มันงอน
ตัวเอง
จะป่องเนี่ย
มันบอกมึงไม่สนใจมัน
โอ้โห
ใครไปทำอะไรกล้วยวะ
เราไม่สนใจทักหายังไม่ตอบเลยพี่
เอ๋
เมื่อวานเนิร์ดอะวันนี้กล้วยเหรอ
วันนี้ก็
เฮ้ยไม่ใช่นะ
แมนยูอะ
เดี๋ยวก็งอนนี่แหละ
เออมันน่างอนผมเรื่องยีนด้วยแหละ
จริง
บอกพี่ชอบด่า
ไม่ใช่ มันเดินทัก ก็ร้อนเหมือนเดิม
โอ้พี่ในลิสต์อยู่ไหนเนี่ย
ค่อยเดินไม่เม็ดนี่อ่ะเดินไม่ทั้งเกม
เอาทิม
เอ้ย
อยู่ขวา มึงจะแม่งมีเสาหลัง
จะทิมจะทิม
ไอ้สัตว์
เฮ้ยเสาหลังอะเดี๋ยวเจอเสาหน้าไอ้บีม
เสาหลัง เม้มมันเม้ม
ยังเม้มเฉยเลยสัส กูคุยเหี้ย
เสาหลังไอ้สัตว์
นี่นี่บีมกูเอาไง
หลอยแม่งก่อน นี่ไงเสาหลังไอ้เหี้ยปีกไอ้สัตว์จะรั่วเปล่าวะ
เด้อ ไอ้เฮียบีมนี่ก็เออ
เฮ้ย
ตายยิงไม่ตาย
พี่นอนทำงานคิดถึงไหมบางอ่ะ
แหมไอ้สัตว์อยู่ไอ้เนี่ยนี่โอ้แดกกูใหญ่อยู่ที่ทำงานบางทำอะไรอยู่บางทำอะไรอยู่บางกินข้าวยังแหม
ต่อสองอ่ะ
หลอง
แหมห่วงกันขนาดนั้นเลยมึงไม่ไปคบกันเลยวะเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ไม่หมดแล้วทองหมดอีกแล้ว
เฮ้ยขวาไอเอิร์ธ
อ๋อ
ทำไมมึงไม่ดูขวาวะพี่ถาม
ดูสิ
เอาเฮ้ย
ได้เวลาที่ฉันต้องเข้าเกมอาร์คแล้ว
โอ้โหกลางไม่ตายขวาแป๊บขวาแป๊บ
ได้เวลาเข้าลง
มันวิ่งไปแล้ว ปอมเม้มใส่มึงแล้วนะ
รออะไร
เอาซ้ายแป๊บ
แม่งล็อกจัด
ขวาแป๊บ ขวานี้เรา
ขวาเนี่ยขวาเนี่ย
เดี๋ยวก็ เดี๋ยวแม่งคอจริงไอ้สัตว์อยู่ตรงอ่ะ
เข้าอยู่ที่วะ
โอ้โหขวาเนี้ยสองตัว
เขาเซล
ตื่นเต้น
เต้น
ยิงลง
เฮ้ย
ลองจิ้งลงจิงโก้ดิพี่
ร้องนี่โกนี่พวกเบสนี่โกะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวเจอกูไหน
ลุงไหนจันทรา เอ้ยโหไหนอะไรโอ้
ซ้ายเข้าเลย
เดี๋ยวเจอลุง
เฮ้ยโกบ้าง
เอ้ย
โกที่ไหน
เอ้ยโอ้ยกำลังเฮ้
โกดี อย่างรั่ว
เดี๋ยวเจอลุงไนท์จันทรา เนี่ย
โกที่ดีกว่าเดี๋ยวป่าพี่
เออไอ้บางเมื่อวานเอาปลา
โกบังสลาย
ไอ้บาง เมื่อวานเอาปลาอะไร
โอ้
เออเอากูหลุดมึงอะฮะ
ย
คือจะเลิกเล่นแพ้แล้วหรือว่าไง หรือว่าของหมด
ไม่ก็ ไม่ใช่ก็เก็บไว้ดูไอ้นี่เฉยๆก็ตั้งเลิกเล่นแล้วไงแบบ
อ๋อ
ไม่อยากกลับไปนั่นไง
ไม่อยากกลับไปเล่นแล้ว
อืม
โอ้โหซ้ายตัว
ถ้าจะกลับไปเล่นก็ ซื้อไอดีอื่นมาเล่นอ่ะ
อุ้ยขีดเดียวเยอะ หรือว่านี่หรือว่าทะเลาะกับ แฟน
ไม่
สลายเป็นความทรงจำของบางไงฮะ
เดี๋ยวไว้ดูเฉยๆไว้ดูต่างหน้าให้คนอื่นดูบ้างก็ได้
เอ้าขวาแป๊บ
ตำนาน
รอ
ลอง
ตำนานอะไรไว้ ตำนานอะไรไว้ก่อน
ตำนานสามวัดใหม่
จริงจริงพี่
ทำนานก็ละเอียดนะพี่
เอาเฮ้ย
มีคิว
ติดมาจากโกนั่นแหละ
เขาเดี๋ยว
เฮ้ย
โก
โอ้โหที่
โอ้
โอ้เหี้ยกลางเนี้ย
เอ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ขวาขวาไว้
แหม ลุงชิวก็
เอ้ย
หึ
โอ้ยบัง
โอ้โหนี่กดที่คิว
โอ้ยโกที
เอ้ย
กลางมัน
ไอ้สัตว์ดูหุ่นยนต์กูไอ้สัตว์ไดโนเสาร์กูแปลงร่างได้ไอ้เหี้ย
ซ้ายเข้าแล้ว เอ้า
เอ้าโอ้โห
เฮ้ยเอาเฮ้ย
ซ้ายซ้าย
กินเฮ้ยมองตามมัน
ไม่ชี้นะเออชื่อคุณนะเนี่ย
อะไรกันนะ
ตามแมชชี
กระโดดกระโดดกลางนี้กลางนี้
มาจากเซิร์ฟแท้แน่นอน
ซ้ายจะเข้า
ฟ้าจะเข้าอย่างนั้นเหรอ
โอ้ โหเหี้ยกลางเนี้ยเป็นร้อยเลยอ่ะซ้ายเข้าไปแล้ว
เป็นร้อยเลย
ขวาแป๊บซ้าย
กลางเรากลางเนี้ย
เราเฮ้ย
ทางเราของเรา
ตาย เอาไหม
แย่งอยู่ตรงนั้น
นั่นไงบนโดด ลิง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 อันเนี้ย
ขวา
รถแรงเลย
เอ้า
ขวาเนียนเฮ้ย เดี๋ยว
ซ้ายเข้าแล้ว
Yeah
ยิงขวา
ตัวปะ
yeah
เสาขวา
yeah
ขวาแว็บชิดตัวนึง
เสาสองมันข้างหลัง
ไม่รู้ก็หมดก็นั่นแหละได้หมดเลย
กองมัน
อะไร
อย่างเนี้ย
ติ
สอบหน้าไปไหนดีกว่าไอ้เหี้ย
ไปเที่ยว
เสาหน้านอน
เฮ้ยกล้วย มาแล้วเว้ย
เออ
ก็เป็นไร ไม่เป็นไร
เฮ้
ไม่เสาสองมันก็เธอไม่ใช่เหรอ
ย ที่กูอ่ะเออ
กกกล้วยไปไหนเนี่ย
เอาเฮ้ย
เออ
เอาเฮ้ย
เขาเรียกกัน
เออเขาเลิกกัน
นึกว่าโดนไอทิปใส่แล้วไง
เออ
อะไรใครดูดบุหรี่
ใช่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว
ซ้ายเข้าพี่
ไปซ้ายเข้าซ้ายเข้า
เออ
กลับแล้ว
แบบไหนก็มันก็ดีหมดอะมันก็ปกติไม่มีอะไร
ไอ้เนิร์ดไปไหนวะให้จัดการในบังหน่อยดิ
เฮ้ย
หมด
โดด
I don't win no love me
โอ้กลางเรียน บอกว่า
แล้วชาโดเมนกูอยู่ไงไอ้เหี้ย
เอาแล้วไง
ได้เวลาไป กระทืบสัตว์
ได้หมดอะไม่มีอะไร
ทางเนี้ยสามตัวไอ้เหี้ย
เกิดมาไม่รู้
เอาได้สองตัวนั่นแหละ
เออก็ ยาว
กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ก็ไอ้เอาไอ้เหี้ยดินปืนไอ้สัตว์เอ้ยกูนึกว่าไอ้นี่
โอ้ยเฮีย
เออปกติยิงก็ยิงไม่ตายอยู่แล้วก็ อาวุธ
ขวาเยอะมาก
กระสุน ของสุน RPG
ไอ้เชี่ยไม่ตาย
อันนี้เจ็บแล้ว
สัตว์นี่ตัวผอมตัวบางไอ้เหี้ย
เอ้ยโอ้ไปไหน
วางมันขีดเดียว
โอ้เจโด
โอ้โห
เอาเฮ้ย
ฮะ
ถือมีดมาไม่จะเหลา
เอ้ย เฮ้ยพี่ไนท์
โดอ้วนไง
เอาขวา
ฮะ คุณอะไรนะ
ฮะอะไรนะพี่
อะไรโง่ตอนเล็กตอนนั้น
เอาอย่างเนี้ย
อะไรอะไรยกมือวะ
อย่างเนี้ยอย่างเนี้ยลุก
อ๋อโดนวะ
ทางเนียตาย
มีตัวกลางเนียน
ไม่ต้องพูด ชื่อเต็มอ่ะ
เออ
อะ
อ้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะเมื่อกี้
อ้าว
ได้ยินนะ
กล้วย
ได้ยินนะฮัลโหล
แรงว่ะกล้วยแรง
กล้ามปู
เออ
เฮีย
เอาอย่าโดนเอา
อ๋อ
ยับโดนจับ
ก่อนเรียนมา
เฮ้ย
ก่อน
เฮ้ย
ไม่ได้นั่งด่า
หรอ
เออ
มาต้องนี้ดิพี่โดช่วงเนี้ย